โตอยู่นี่
13 ตัว
อืม
คู่คู่ลูกคู่
เออ
บ่ลงเลย
ดีครับพี่น้องปองฝ่ายสู้โคสู้กันครับผม ครับมื้อนี้ครับ พ่อปอครับกูไก่พากินบ้ามวนผ้าเลาะอีกคือเก่าครับผม
ฉลาม
ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายงามครับ ผม ควายราคาล้าน
ฉลาม
ให้พี่น้องเมืองครับผม
กินผ้ามวนนี่เอา นี่
นี่ครับมาเบิ่งครับผม
เจ้าฉลาม
นี่
เจ้าฉลามนี่ ไปนี่ เจ้าฉลามน้อย
นี่
ฉลามน้อย
ตัวราคาตัวใดก่อน
นะ
ล้านบ่
ล้านเอ็ดตัวนี้
ล้านเอ็ดครับผมนี่ ผู้เจ้าของเพิ่นครับไม่ใช่ภาพครับไม่ใช่ผมนี่แหละครับผม เออ
นี่
มันพามาเบิ่งงัวเพิ่น
ฉลาม นี่ลูกมันออกมาแล้วนี่
กล้วยเพิ่น ออกแล้วมันบ่ลูกมันได้จักเดือน
นี่หัวใจเดือนเดียวนี่
นี่
เออเดือนเดียวดิ
ตัว
นี่เดือนนึง
ใหญ่ตัวนี้
นี่ออกวันที่24หันเนาะ
อ่า
หัวตะหอดขวบนี่24มื้อวันที่ 30ก็ต้องขายมา
เออ ล้านหนึ่ง
เดือนเดียวโอ้เนี่ย
เออ
นี่ฉลาม ฉลาม มาขั้นมาก่อคนเห็นดินี่
อืม
เจ้าฉลาม
เจ้าฉลามน้อยลูกมันเจ้าฉลาม
เจ้าฉลามน้อย
อืม
ไปหาโตโตไปหาโตโตไปหา
นี่ราคาตัวใดก่อนตัวนี้
200,000เอาคู่
อันนี้200,000ป้าโถ
คู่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 ลูกคู่
โอ
คู่
้
คู่คู่คู่กับคู่วัดดีดูลูก
เอาวัดดีวัดดีบัน
ว่ามันกินหญ้าอยู่อย่าที่มันกี่โกงเล่น
อ่า
หัวมือมันกี่โกงเลยคู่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 ลูกคู่
เออ
บ่ลงเลย คู่คู่น่ะบ่ลงเลย
มันจะขายบอกโตบ่
ให้โต มามามา
อ่า
มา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 
โอ้ยนี่สองเอาครับพี่น้องหลังจากเบิ่งควายงามแล้วมาเบิ่งอันนี้ ฟาร์มหนูครับ
เอาเนี่ย
ครับผม มันกำลังยีก่อสร้างฟาร์มหนูจ้างสร้างมาให้ครับผม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งของหนูบาดนี้
เบิ่งคอกหนูครับผม
ของหนูเด้อสิเลี้ยงหนูเด้อเบิ่งเด้อบาดนี้
นี่เบิร์ดครับผมเกษตรพอเพียงครับอยู่นี่ แล้วเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำนี่เด้อครับผม
สร้างกับเอ๊ะสร้างอะไร
นี่สร้างคนจ้างสร้างมาเฮ็ด นี่ครับ
สร้างหนูหน้า
มาท่านมาอยู่เดียวต่างว่างมา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวงามอีกครับคนก็มีงัวงามอีกครับ
งามแบบนี้
นี่เบิ่งสร้างเฮ็ดฟาร์มหนูก่อน เดี๋ยวเพิ่นหนูเพิ่นบ่ทันได้เอามาลงอยู่ครับผม เฮ็ดแล้วจังสิเอาหนูมาลงว่าซั่น สิเลี้ยงหนูพุกหนูนานี่แหละครับผม
ลงคน
ปีนี้เฮ็ดคอกว่าติ
แม่นพี่นามันกินอันย่างหนูหน้าลำกัน
บ่ อ๋อ
ปีนี้กันมาปีนี้ก็กินฟรีแล้ว
อ๋อมาพี่นี่กินฟรี
แม่นพี่นายังเสียกันตัว400
โอ้คืออยู่เว้ย
มาปีนี้ก็กินฟรีแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยากอะไร
ป้าไผ่นี่เหรอ
เออนี่แหละครับปลาไผ่นี่ปลาไผ่กล้วยงามนี่ครับ มาโลด
กล้วยล่างเฮานี่ละ
เออ
ป้าไผ่นี่ละป้าไผ่นี่ละ
เออ
เลยวันนี้
มาเลย
นี่นาเจอกันวันนี้
โอ้เฮ็ดเป็นซ่องเป็นซ่องไว้ซะนี่ เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นนี่เนาะ
เออ
เอามาลงเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ออกลูกรุ่นนี้ก็ใส่ซ่องนี่ใส่ซ่องนั่นซ่องนั่นไว้เห็นจ้ะ
เออ
อย่างเอียงอันนั้นก็มองหอพักมันเสื่อมกันเป็นบ่อนั่น
เออเออ
มันออกลูกก็จับมานี้
มันคือหอพักกันนั่นละ คือมันก็เซิงกันในหอพักหนูก็เซิงในหอพัก
เออ โอ้ มันจังสิออก
สร้างว่า
มันจังสินี่เนาะมันจังสิแพร่
มันจังสิแพ้ตัว
เออ
แห่หลายๆเขา
แม่น
เขาเจ้าเป็น50,000 60,000เขาก็อยากไปได้ที่ใจเขาแต่ว่า
เออ
เขาเตรียมมาเหมา
อืม
เบิ่งเป็นยังมันอยู่ในคลิปมันบอกเขาให้กูเบิ่งอยู่มื้อนั้น หมูเขาเฮ็ดแต่ย่างอบรม
เออ
โอ้ย
มันละคักแท้
งามซะล่ะ
อืม
ยังเหลืองห่วยห่วยอยู่เนาะ
อืม
เออเป็นตาแซ่บอยู่
มันจะแสบเขา อ้วนขาว
บอกเป็นใจอยาก
บ่อนมันเหลืออยู่ต้นหนึ่งเห็นงอปีก็แสบแล้ว
อืม แซ่บอยู่เขาเจ้าเฮ็ด
มันแสบกว่าของปลา
เออ
แต่ปลาดุกมันก็เปื่อย
เออ บ่อยากเลยปลาดุกน่ะ
ปลาดุกหน้ามันแข็ง แต่ว่าของเลี้ยงมันแสบด้วยกูนี่
เป็นตาอยาก
เออ
บ่แสบก็บ่ได้แล้วกินของเลี้ยง
เดี๋ยวกันมีหนูก็จังหัดเฮ็ดเอาตัว
อืม
มันบ่ยากเด้ เอาสูตรใดสูตรใดก็ได้อ่า
สูตรนี่ล่ะค่ะมันจังกันสวยหรู
อืม
บ่คืออั่นปลูกอยู่ในอัน เลี้ยงอยู่ในอัน อิหยังล่ะ พอเด้
พออันนี้ผมดีกว่า
มาพี่น้องหลังจากเบิ่งฟาร์ม หนูแล้วครับมาเบิ่งฟาร์มงัวเพิ่นครับบัดนี้
อีกแล้วอีกแล้ว
มาเบิ่งฟาร์มงัวเพิ่นโอ้ย
แล้วว่ะ
งัวมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับผม
ไปน้ำละนี่
โอ้ยสุดยอดเลย
ลูกมึงไปเอาไป
ตัว
ไม่ได้เฮ็ดอย่างไรเนาะ อันนี้ย่าย่านี่
ฮะ
ย่าย่า
ใหญ่ๆนี่
เออย่าย่าตัวนี้
อ๋อ
ย่าย่า
ยา
ย่าย่าย่า
เออ
เอาย่าย่า
รวมทั้งหมดจักโตอยู่นี่
13 ตัว
อืม เบิด
ปัน
เบิดฟาร์ม
น้ำมันอยู่ในโบก
เออน้ำอยู่ในโบก
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ปันไหนเจ็บเด้
13 ตัวว่าท่านเดียวกูแค่แน่
เออ
พวกไก่แต่ไม่นอน
ไม่ย่ามันกินหยางบ่มาทายย่ามันกินหยางเนาะ
แม่มึงเล่าเรียกนั่นเลย
เออ
โอ้ย
จะมา
น่ะ
จังเป็นตะเบิง
เออ
ตายังไงตาผี
มันมากินหยาชุบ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  มันจะเอามันทาน
เด็ก
ทานี่มันแตกกันเนี่ยใบเยินนี่
เออ
น่ะตา
ใบเยิน
จองเบิ่ง
ไหนล่ะ
นี่เด้ใบเยิน
น่ะมันจอง
ใบเยิน
เออ
บ้าบ้าบ้าใจ ตา
ใบเยิน นี่ล่ะพร้อมกับท่ามาพอดีสหรัฐเลยนี่
อ่ะเอา บ่ยำเนี่ย
อ่า
ได้พอดีมันตัวนี้ออก
อย่าเด้อมันจอง
ซื้อใบเยินเลยไปเด้อ
อืม
เอาไป
อ่า
ผู้ใดเรือ มันก็ได้เด้อ ออกมือนั่นเลย
ไอ้สิเคโลกันนี่
หาเลี่ยเลยแล้วผมพากันเลี่ยเลย เอ้ยเลี่ยแล้วกินนี่ใส่น้ำตาล
มันหยังอยากเลี้ยงงัวบ่น่ะ บ่
เดี๋ยวน้ำปูสีมันเลี่ย
จะเลี้ยงงัวบ่
เจียมมาจับ
บ่ จะเลี้ยงงัวติ หุ่น หุ่นพ่อใหญ่เราต่อเติมฟาร์มงัวเราอยู่ เออ นี่หยอกด้วยนั่น โอ้หลายขนาดนี้ เออ